โรงเรียนวัดบางสะแกนอก สำนักงานเขตธนบุรี ภูมิใจเสนอ ห้องเรียนปฐมวัย บายครูป้อม หนูหนูจ๋า มาท่องจำตัวเลขกันเถิด เลข 1 อาราบิก เลข 1 ไทย หอ นอ อึ งอ หนึ่ง ไม้เอก 1 เลข 2 อาราบิก เลข 2 ไทย สอ องอ 2 เลข 3 อาราบิก เลข 3 ไทย สอ อามอ 3 เลข 4 อาราบิก เลข 4 ไทย สอ อี สี ไม้เอก 4 เลข 5 อาราบิก เลข 5 ไทย หอ อา หา ไม้โท 5 เลข 6 อาราบิก เลข 6 ไทย หอ โอ กอ 6 เลข 7 อาราบิก เลข 7 ไทย เอ จอ ไม้ไต่คู้ ดอ 7 เลข 8 อาราบิก เลข 8 ไทย แอ ปอ ดอ 8 เลข 9 อาราบิก เลข 9 ไทย กอ เอา เกา ไม้โท 9 เลข 10 อาราบิก เลข 10 ไทย สอ อิ บอ 10